สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนขึ้น ทำเรื่องตามตัวหาคุณชาตรี คุณชาตรีที่มาด่าลูกสาวผมนะครับ มาว่าลูกสาวผม ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่ยอมแน่นอน เดี๋ยวนายได้เจอเราแน่ เดี๋ยวนายได้เจอเราแน่ ว่าตัวตนที่แท้จริงเราเป็นยังไงนะครับ ไม่ให้ไหว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามเนี่ยแน่นอน จะรู้ว่า อุบลราชธานี มันไม่ได้มีดีแค่หมูยอนะ ไม่รู้จักผมว่าผม ผมไม่ได้เคยว่าเลย ใครว่าผมอ่ะ ใครว่าผม ผมก็ไม่ได้มาตอบโต้ไม่อะไร ผมเข้าใจ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ว่าผม ผมเป็นผู้ใหญ่ ผมผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว ผมไม่ได้อะไรหรอก แต่มาว่าลูกผมให้ลูกผมไปตายอะไรแบบนี้ มันไม่ได้ ลูกผมคือผมรักมากที่สุด แก้วตาดวงใจของผม เดี๋ยวผมจะทำให้รู้ว่าให้ทำเหมือนเคสพี่จอนนี่นะครับ ผมจะบอกที่คนไปด่าลูกแก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไอ้คนชื่อชาตรีอะไรเนี่ย หน้าตายังดู แล้วเป็นตาเอาเจ้าของบ่รอดเลยบักหล่าเอ้ย เกิดเมื่อวานนี่ เดี๋ยวได้เจอกู มากินก๋วยเตี๋ยวก่อน อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ หนีกันบ่บิดดอกคนนะ แซ่บครับ วันนี้เอาเป็น วุ้นเส้น ถ้วยสุดท้ายพอดี ครับ เนื้อ ผมว่าไม่เผ็ด เนี่ยคนครับ พริกแม่ค้าเบิด พริกจี แม่ค้าเอามาให้ โอ้โห จีมาใหม่ๆ บ่นี่ หน้า
แม่นค่ะ
เผ็ดรีบบ่นี่ แบบฮ้อนๆ แบบนี้เผ็ด พี่น้อง เบิ่งกันจ้านี่ กินได้บ่หลายหรอก มันร้อน ฮ้อนบวกเผ็ดมันบ่ได้ อื้อหือ เผ็ดจริง ไอ้คนนี้นะ มันมาด่าผมประจำนะ ผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจหรอก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันหรือเปล่านะ ไอ้คนนี้ ไอ้เด็กคนนี้นะ มันมาด่าผมประจำ ผมไม่ได้ว่า แต่มันดันมาด่าลูก มาว่าลูกผมด้วยเนี่ย แล้วผมจะทำให้มันรู้ว่า การไปด่าคนมั่วๆ มันเป็นยังไง อย่าไปว่าคนมั่ว มันเป็นดาบสองคม อันตราย สิบอกไว้ อุ้ย ล่ม ล่ม อย่าคิดว่าผมสิบ่เฮ็ดหยังมันนะ เดี๋ยวมึงเจอ มึงหลอนยาบ่